ตอนที่สามสิบหก
เยี่ยนหุย เยี่ยนหุย
ข้าเอง
แล้วเยี่ยนหุยล่ะ
เยี่ยนหุยเป็นห่วงเจ้าเตรียมของกินให้เจ้าอยู่ เจ้าใช้วิญญาณมังกรไปมากร่างกายเลยอ่อนแอ
ไม่เป็นอะไร
เมื่อวานเจ้าทำได้ดี คิดไม่ถึงว่าเพียงไม่นานเจ้าก็ใช้กระบี่เป็นแล้ว เจ้าระลึกรู้สิ่งใดได้เลย
ตอนนั้นข้ารู้แค่ว่า ข้าต้องปกป้องนาง
ต่อให้ไม่มีความทรงจำ หัวใจเจ้าก็ยังอยากที่จะปกป้องนาง เช่นนี้ก็ดียิ่ง
เมื่อวานท่าน ก็ปกป้องนางต่อหน้าผู้คนเช่นกัน สมกับที่เป็นอาจารย์
หากไม่ต้องปกป้องจนเกินไป ข้าย่อมอยากรักษานางไว้
ท่านอยากได้มากมายแต่ข้า กลับอยากได้แค่เยี่ยนหุย ข้าจะปกป้องนางให้ดี
อืม
เอาอิน เอาอิน เอาอิน
อาชา
เอาอิน ข้าขอดูหน่อย
ข้าเจอนางที่หลังเขาจึงพากลับมาด้วย
เยี่ยนหุย เจ้าเจ้ากลับมาเมื่อไหร่เนี่ย
เรื่องราวก่อนหน้านี้เจ้าจำไม่ได้เหรอ
ก่อนหน้านี้อ๋อหลังจากพวกเจ้าไปแล้วข้าก็พาอาอินไปอยู่ในผนึกกระดูกมังกรในถ้ำ อาศัยไข่มุกอัคคีกับปราณของเจ้ามังกรที่เหลืออยู่อาการกลัวความหนาวเย็นก็ดีขึ้นมากแล้ว
เหตุใดเจ้าถึงโดนมนต์ดำควบคุมล่ะ
มนต์ดำเหรอ มันคือสิ่งใด
หลังโดนมนต์ดำควบคุมเหมือนเขาจะไม่รู้สึกตัว
เยี่ยนหุย
เจ้ามังกรก็มาแล้ว
ผู้นี้คือใครกันเนี่ย เหตุใดดูแล้ว ถึงดูโง่ยิ่งนัก
เขาคืออาชา คนรู้จักเราที่หมู่บ้านถงหลัว
เจ้ามังกร
เออ
เยี่ยนหุย เจ้ามังกรเป็นอะไรไปเหตุใดถึงได้ดู มึนๆงงๆแบบนี้
เขาโดนคนทำร้าย
อะไรนะ ผู้ใดทำร้ายผู้มีพระคุณข้า
ฝูอิน
ฟฝูอิน ไม่เคยได้ยินชื่อเลย
แก้วิชาเหมันบุภาก่อนเถอะ
กุ๊ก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 
มา ท่านคือผู้ใด
ลิงเซียวแห่งเขาเฉินสิง
ท่านมีวิธีช่วยอาหวินเหรอ
หากเทียนเย่าทำสำเร็จก็แก้เหมันบุภาได้
ท่านบอกว่าอาหวินโดนเหมันบุปผา วิชาของเขาเฉินซิงของพวกท่านไม่ใช่เหรอ
ช้าก่อน ความเข้าใจผิดนี้คงต้องรอให้เทียนเย่าช่วยชีวินมีสติก่อนถึงจะรู้ได้
เจ้ามังกร รักษาอาหวินให้หายได้จริงเหรอ
อัคคีขับความเย็นรักษาได้ดีที่สุดเจ้าก็น่าจะรู้